สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาบ้านปู
ก็มาเจอเชฟโน้ตแต่ก่อนเรียกเชฟโน้ตธรรมดานะครับเดี๋ยวนี้เรียกเชฟโน้ตธรรมดาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ต้องเชฟโน้ต
ได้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 พอ
Top Chef นี่โอ้โห
เชฟโน้ตคะ ตอนนี้คุณทำ roulade อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
ประมาณสิบชิ้นครับ
หนึ่งแท่งคุณต้องหั่นได้กี่อันคะ
ประมาณสิบอันครับ
สิบอันมีหนึ่งร้อยคนนะคะ แต่เสิร์ฟแค่คนละชิ้นเท่านั้นเอง
ครับ
คำนวณให้ดีนะคะ อย่าพลาด
ครับครับครับได้ครับ
ทำมืออ่ะเพราะมันไม่เผื่อจะกลับมาทำใหม่มันทำไม่ทันนะเว้ยอ๋อวันนี้จะมาทำมันนี่ไอ้อ้วนเป็นคนหาเรื่องรู้เรื่องเลยไอ้ตัวที่ตัวสร้างงานจ๋าคนทะเลาะกันเนี่ยไอ้อ้วนนี่
อ่า
สวัสดีครับ
อีตาโอ๊ต
อีตาโอ๊ตครับ
อ่า
ต้องให้ความระยำ
หมดปุ๊บขอเพิ่มได้นะฮะ เฮ้ยลองไปคุยก่อนไปดูก่อน
ตามสถานการณ์นะเออ
จะพาเรามาอะไรยำกันอยู่ที่นี่เลย
ลงเด็กแกไปดูแม่งรายการแม่งไม่มีเลย
ก็วันนี้จะให้โหน่งอ่ะนี่เป็นโปรโมเตอร์
โปรโมเตอร์
ให้โหน่ง
กระโดด
มาแข่งมาแข่งกับโน้ต
ใช่คือวันนี้ผมเรื่องของเรื่องคือผมไปดูมามันมีดราม่าแกงส้ม
อ๋อ
แกงส้มเขาจัดอันดับแกงส้มนี่อาหารยอดแย่อันดับที่สิบสองของโลก
ใช่เพราะว่า
พี่หน่งว่าไงพี่หน่งว่าไงอ่ะพูดถึงเรื่องนี้พี่หน่งว่าไง
ก็แกงส้มรสชาติเนี่ยไม่ต่างจากต้มยำกุ้งฉะนั้นเนี่ยทำไมไปถึงว่าไปด้อยค่าอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หรอกเอาผมบอกตรงเลยนะไอ้คนรีวิวอะแม่งน่าจะไปแดกแกงส้มที่จิมมี่โอลิเวอร์ทำ
อ่า
คือแม่งก็กดแรมซี่อะ
แบบ รสชาติแบบฝรั่งเอาไป adapt อ่ะ
อ๋อ
เออมันอร่อยได้ยังไง
ก็เลยให้สองเทพจัดเลยว่าแกงส้มแท้ๆเนี่ย
อ่า
มึงก็พูดจาดูดีนะสองเนี่ยแต่ไอ้ขัดมึงให้กูทะเลาะกัน
คุณอยากมาทานกันเองครับผมให้พี่เขาทำเลยคนละคนละสูตรคนละคนละจานเลย
เออ ได้
มาดูกันว่ารสชาติของใครจะดีกว่ากัน
ไม่โดนเราแกงส้มอะไร
แกงส้มกุ้งผักรวม
เฮ้ยแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
อ่าเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวดู ซิว
กุ้งลายเสือ
ดูดิ
กุ้งลายเสือทุกคนนะนี่
ลองแล้ว
ตัวยังงี้
ลองแล้วลองแล้ว
เดี๋ยวนี้ได้กินแกงส้มกุ้งลายเสือครับทุกคนครับเสือพุ่งกระดับขึ้นเลย
แล้วปูไข่ปูตัวนึงปูไข่ปูไข่
แกงส้มกุ้ง โอ้โหกุ้งยักษ์
เฮ้ย
ปูเล็กปูเล็ก
อย่างเงี้ยมี
แล้วถ้ามึงพูดอ่ะ มึงจะพูดปูเยี่ยมมึงพูดไปเลย คือกูชินแล้ว
แต่ถามว่าสดสดกว่านี้มีไหม โอ้ก็เยอะ
โอ้นี่แหลมแล้วเนี่ย
ดูเลยดูเลยดูเลย
โอ้นี่ไปอยู่เนี่ยยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
พ่อผมพ่อฉันถือมากเลย
แล้วดูนะเขาเนียนเขาเนียนทำเป็นสดนะแหมมีใช้ใช้มือทำให้มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอย่างนี้นะ
อ่า
ทำเป็นทำเป็นนี่
อันนี้ผ่าผ่ายังไงครับ
คือตัวมันใหญ่ไงพี่ปกติแล้วก็ตัดได้เลย
อันนี้ผ่าเหมือนกับที่จะเอาไปย่างป่ะ
ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดว่ากุ้งพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ผ่ามันใหญ่มากอ่ะมันจะเหนียว พี่ไปไปต้มนานนะเดี๋ยวกุ้งเหนียว ต้องกุ้งต้มกระเทียม
อันนี้เราก็จะแบะเหมือนกับกุ้งกุ้งเผากุ้งแม่น้ำเผาเลย
ใช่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 
โอ้หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ใช่แต่ว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นไงเวลากินง่ายๆหน่อยเนี่ยของต้มยำกุ้งพี่อ่ะ ใหญ่พอไหมล่ะ
นี่
ที่เห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ใช่ขี้กุ้งเว้ย
อันนี้คืออะไรครับ
คือมันมันมันกุ้งทะเลมันตอนนี้มันเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า
พอมันพอมันโดนพอมันโดนความร้อนปุ๊บมันจะกลายเป็นสีส้ม
สีส้มมันก็จะเป็นมันกุ้ง
ใช่ ใช่อันนี้ที่เราออกก็คือกระเพาะอาหารเรา
อ่า
ตรงนี้ทำไหม ตรงนี้อะไรไหม
ไม่เป็นครับผมไม่ใช่ท็อปเชฟ เฮ้ย
ผมทำอาหารรสชาติแต่ผมทำอร่อย
อ่า
ลูกมา
อร่อยครับนี่
ลูกพี่มาฝั่งมวยเราไม่ว่ามาพักด้วย
อันดับโลก
อันที่สอง
วันนี้เชฟก็พิฆาตปูเอาที่ปูตายแล้วเหรอครับแทงแทงตรงกลางเลยอ่ะ
ไม่ใช่อันดับที่ห้าคือ
แทงตรงหัวใจมันเพ่
อืมไม่รู้เลยผมก็ไปแช่น้ำอยู่นั่นแหละโอ้โห
แมงมุมอ่ะ แมงมุมทอด
เสียเวลาพี่ทำมาหากิน
เสียเวลา เออ
เงินทองต้องรีบใช้
แล้ว พอลงมาอันดับที่สองเป็นแกงส้ม
จิ้มแม่งเลย
แทงแต่อย่างนี้ก็คือเอาไป
ไทยเอาระดับนั้น
อันนี้คุณเลยมา
นึ่งก็ไม่ไม่สลัดขาแล้ว
ไม่แล้ว
เดี๋ยววันนี้เขาประชันกันนี่
แทงอย่าง ต้องแทงเลย
ทานกัน
ตอนแรกบอกว่าทำให้ทำคนละแบบไม่เอาเขาอยากประชัน
แล้วเดี๋ยว
เนี่ยเป็นติดใจการแข่งแล้ว
แล้วคุณมาทำอะไรเนี่ยเขามาแข่งกันสองคนคุณทำอะไร
มึงมาถ่ายไง
รอชิมไง
อ๋อเราชิมกรรมการ
เฮ้ยอาจารย์ช่วยช่วยชิมผมด้วย
เราเป็นกรรมการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องหาว่าผมพื้นที่เขา
มึงมึงมึงไข่มึงมึงทำตัวแบบทำการเขาเชฟเป็นหรือเปล่า
ยังไงต้องยังไง
อาหารรสชาติเหมือนขี้ครับ
ไอโอ๊ตถนัดไอโอ๊ตถนัด
ถ้ามึงพูดคำนี้นะอย่างแรกมึงต้องไปลองแดกขี้มาก่อน
ดี
มึงจะรู้ว่ารสชาติของขี้มันเป็นยังไง
แล้วจำได้ด้วยนะเพราะว่าโดนโดนด่ามานะโดนไปเยอะ
เหมือนพี่แขในรายการ
จำได้เขาจำได้
แล้วก็
ล่าสุดวีรกรรมพี่ใส่อะไรไปใส่อะไรไป
แต่ยี่อะไรพลาสติกเข้าไปไง
พลาสติกกินได้
เออพลาสติกกินได้มึงจะมาหาที่ตรงไหนวะ
อันนี้อะไรอันนี้
เออ
มันไม่ใช่พลาสติกถูกพลาสติกทำอาหาร
เป็ดล่องใต้คืออะไรเป็ดล่องใต้
เอาดิเอาเถียงเลย
เป็ดล่องใต้นี่คือเป็ดไปเหลียงไม่รู้ทำยี่เลย
นี่ ร้านอาหารยอดแย่อันดับที่ดูจากวัตถุดิบก่อนนะเอาแบบไม่อคติเลยนะ
เออ
ผมให้นี้ตอนนี้ผมให้นี้
มึงอคติ โอ้มึงไม่อคติไอ้สัสมึงอคติไอ้สัส
ผมไม่มองว่าเนี่ยน่ากิน
มึงเอาความต้องตีเลยมึงว่า
เอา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  อันนี้ผมใส่ไปแล้วอันดับก็คือมีพริกแห้ง หอมแดง กระชายแล้วก็ตะไคร้ก่อน กระเทียมไหมพี่ลูกพี่ใส่ไหม
ยังไม่ใส่
กระเทียมเจอ
กูใส่กระเทียม
เจอความต่างแล้วอันนี้คือพี่โหน่งไม่ใส่กระเทียม
กูใส่กระเทียม
แต่ใส่ตะไคร้อันนี้ใส่กระเทียมไม่ใส่ตะไคร้
เออ
เรื่องจริงอันเนี้ย
อะไรนะพ่อ
เอ้ยเขาไม่มีเนื้อปลามาให้ใช่ไหม
มีมาแล้ว
ไหน
ใจเย็นๆเฮ้ยไม่ได้
ไม่มีก็เอาปูมา
ไม่ได้ มึงต้องมีซิกมันพี่น้อง มึงเป็นคนที่เคยซิกมันเข้าใจไหม
อะไรพี่โหน่งจะใส่อะไรใส่อะไรของเขาใส่ปู
เอาไปมา
ไหนปลา
ใส่ปลาโอ้แล้วปลาร้านนี้เขามีให้เลือกเยอะเลยนะ
เนี่ย
ปลาลูกแก้วไหมพี่ปลาลูกแก้ว
โอ้ตามกันปากแหลมเลยปลานกแก้วเลย
ไอ้สัตว์เขาหาเลยใช่ไหมนะมึงสองตัวไอ้เหี้ย
เอาได้แล้ว
อันนี้
อันนี้คือเนื้อปลา
เนื้อปลา
หัวเลย
ปลาลวก
เนื้อปลาหมอเอาไปลวก
ได้ไปเลย
ได้เลย
ใส่เลย
โอเค
นี่
ปิดก่อนเลยเดี๋ยวเขาตาม
ใส่เลย
เรียกตามทีเดียวแล้วเขาตาเลยโอ้โห เดี๋ยวมันจะได้ตัวเลยไอ้เหี้ย
โหน่งโชว์ยังไม่ได้
โดนโดนมันไม่ได้โชว์ได้
โชว์เข้าตาไปอันดับแรกแล้ว
ไฮไลท์เลยอันเนี้ย
น้ำตาเล็ดเลย
คนดูไม่ได้อะไรเลยใส่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสองคนเนี่ย เดี๋ยวไปทำตามไม่รู้เนี่ยอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้ก็ตำกันอยู่เนี่ย
แล้วกูสั่งเกินมาว่าเออให้เอาไปทำตามมันจะได้กินอร่อย
ก็นี่ไงตัดพริกพริกพริกแดงจินดาแห้ง
เอาของพี่โน้ตอะไรเอาคุณ
พริกแดงจินดาแห้งพริกหนูแห้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิต้องกระชาย
อันนี้ กระชายเกลือหน่อยนึง
เออ หน่อยนึงแค่นี้แหละ
แล้วก็ปูไงปู
โอ้ก็ใส่เข้าไปไม่มีมาซื้อบ้านปู
ทีนี้ตลาดทั่วไป ตลาดมีเยอะแยะแล้วของพี่ของพี่โหน่งมีอะไรบ้างครับตอนนี้ใส่
ตอนนี้ก็มีพริกแห้ง กระชายตะไคร้แล้วก็หอมแดงกะปิ
ไม่มีกระเทียม
ไม่มีกระเทียม
เกลือไหมมีมีมีโรยเกลือ
ไม่มีเกลือ ไม่มีเกลือ
นี่ แค่นี้ก็รู้แล้วใครเกลือ โอ้มีหย่อนใส่ด้วย
กูยิ่งใส่กะปิเยอะอยู่
เค็มเลยชามนี้ ไอ้ปูที่เขาใส่นี่ผัดข้าวร้านเขาที่เก็บจานนะ
ถึงตาเลยสัตว์
จบครับทุกคนครับตรวจเช็คอีกหนึ่งรอบ
ไป
อันนี้คือเครื่องแกงส้มนะครับผมของพี่โหน่งใส่ใส่เนื้อปลานะใส่เนื้อปลาลงไปตำนะครับผมส่วนนี้ของพี่โหน่งนะด้วยนะ อันนี้คือใส่เนื้อปูลงไปตำนะทุกคน บึ๊บขึ้นมาแบบนี้ นี่เลยสองสูตรคนหนึ่งมีตะไคร้แต่คนหนึ่งมีกระเทียม
เออ
อ่า
คนหนึ่งใส่ปูแต่คนหนึ่งใส่ปลา
คนนึงใส่เกลือคนนึงใส่กะปิไง
คนหนึ่งใส่เกลือคนหนึ่งใส่กะปิ
มึงใส่เกลือก็แบบนี้
แต่ว่าสองคนที่เหมือนกันคือรสเยอะเหมือนกันครับ
ก็
นะดูนะ
เชฟซอสกำลังทำอยู่โดนลุมอยู่ แล้วโด่งที่หลัง
ทางนี้ก็ลง
อ่อนหัวปุ้ย
คนครับดี
เออว่ะ
ตอนนู้นเขาจะแดงแล้วเนี่ยดูจะเผ็ดไหมเนี่ย
แป๊บเดียวก็แดงแล้วรอก่อน เข้าใจเปล่ารอแป๊บเดียวก็แดงแล้ว
คุณมั่นคุณมั่นใจไหมว่าของคุณอร่อยกว่าพี่โหน่ง
มั่นใจ
ดี พี่โหน่งมั่นใจไหมพี่ว่าพี่เนี่ยจะชนะท็อปเชฟเปล่า
อ่าผมมั่นใจมากเลยว่าผมเมาแล้วเนี่ย
ตอนเลือกชนะไว้ที่หลังแล้ว
ชนะไว้ก่อนแต่อาการคุณมั่นใจแน่
นงโชว์หรือเปล่าไม่รู้แต่นงเมา
อันนี้ใช่นงเมาน่ะใช่แน่
เอา เอาพี่โน้ตใส่มะขามเปียกใส่เยอะไหมลูกพี่เอา ไม่ได้สูตรอะไรหรอกครับทุกคนนะเชื่อกู หนึ่งช้อน
ก็ตามเข้าไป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 
หนึ่งช้อนเต็มๆเอาลอกนะอันนี้ลอกนะ
อ่า อ่าสองแล้วนะอ่า
อ่ะต่อ ด้วย
แกงแกงส้มคือบอกว่าแกงส้มต้องเปรี้ยวนำอ่าเปรี้ยวนำมาเลย
เออ แล้วคุณจะมาเติมเพิ่มไม่ได้นะถ้าเกิดคุณลอกเขาแล้วนะ
มีน้ำมะนาว
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
แล้วก็น้ำตาลใช้น้ำตาลปี๊บ
นี่
น้ำตาลปี๊บ
เปรี้ยวจากมะขามเปียก
อ่า
หวานจากน้ำตาลปี๊บ
ทีนี้เรื่องเค็มเนี่ย
แอบใส่แอบใส่แอบใส่ไปแล้วครับทุกคนนะแอบลอกไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อีกหนึ่งช้อนนี่ไงกะไม่แม่นนี่ไง พี่หน่องใส่น้ำตาลปี๊บกี่ช้อนพี่ ช้อนเดียวนะเขาใส่ช้อนเดียวนะ
เดี๋ยวชิมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ใส่กะปิไปเยอะ
แต่ตอนนี้กินสุดมากครับ
ต้องเตาเลยนะ
เอาละ นี่ต่างคนต่างปรุงฮะมะขามเปียก
โอ้โหขนาดใส่พริกนิดเดียวยังเผ็ดอ่ะ พริกคนขนาดไหนวะ
โอ้โห ไอตัวนู้นหนักเลยอะ
ใส่น้ำปลาไอ้น้ำปลา
เผ็ดจัด
ธรรมดาไป
ไอ้ตัวนี้วิทน้ำออกไม่ทันแล้ว เอาเอาดูเรื่องจะแก้ยังไงเอาลูกพี่
ไม่ต้องแก้นี่กูทำอร่อยเลย
เฮ้ย
เอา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 ที่ไหนของแม่
น้ำปลาเนี่ยใส่หนึ่งก่อนเลย นิดนึงนิดนึง
ใหญ่ น้ำปลาแล้วนะ
อ่าโอเคไอ้ผงชูรสอ่ะเขาใส่ผมต้องใส่ใส่ด้วยดิเดี๋ยวจะไม่อร่อย ใส่ไหน
แล้วที่ผมรส
ใส่มันพี่โน้ตใส่น้ำมะนาวเพิ่มมั้ยน้ำมะนาวเพิ่ม น้ำปลาใส่น้ำปลาแล้ว เมื่อกี้นี้หยอดผงอะไรลงไปไม่รู้เยอะมาก
ใส่ใส่มั่งใส่มั่ง
ชูรสแหละเยอะเลยอะ
ใส่มั่ง
ใส่ด้วย
อ่า
รสดีพ่อรสดี
รสดีรสดี
โอเค ต่อไปก็ใส่ผักได้เลย ผักรวมนะครับมีอะไรสักอย่างไม่รู้อะไรนะ
เป็นห่วงกระทะหลังมากเลย ยังไม่ไปไหนเลยอันนี้เขาใส่ผักแล้ว อันนี้เขาชิมแล้วโอเคแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆอันนี้ชิมไปหน้าเบี้ยวไป ปรุงไปปรุงมาน้ำเกิดหมดแล้วเนี่ยใส่แล้วใส่อีก เอาใส่เพิ่มเนี้ย ใส่ปูแล้วใส่ปูแล้ว
ใส่ปูแล้ว
ต้องมีหลักอะไรไหมห้ามคงห้ามคนอะไรไหมลูกพี่
มีครับ
ไม่มี ทำไหม เขาใส่หมดเลยนะ
ก็เดี๋ยวจะรอให้ผักเนี่ยมันสุกก่อนแล้วค่อยใส่กุ้งกุ้งใส่แป๊บเดียว
แบบนี้ว่าอะไรถูกบ้าน ไม่ถูกหรอกพ่อ
ไม่ต้องพูดคุณ อันนี้เขาทำดูมีหลักเกณฑ์เหรอเขาใส่ทีละอย่างอันนี้รวมๆเนี่ยขยำปุ๊บใส่ปูปุ๊บขยำหน่อไม้ลงเลยเทลงไปอ่ะ
มันคือลีลาเยอะ
มาว่าแล้วกุ้งมาเลยดีกว่า
อ่ะกุ้งกุ้ง
โอ้โห
นี่นะกุ้ง
ผมเจ็ดรอบได้แล้วพี่โหนด
ใส่กุ้งแล้วก็ต้องตามด้วยยัง
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เราต้องให้กุ้งเนี่ยเขา ฉ่ำน้ำ น้ำน้ำแกงกุ้งจะได้เข้าไปเนื้อกุ้งแบบนี้เนี่ย
แต่ตอนนี้นี่ของพี่โหน่งนี่ถือว่าเสียเปรียบนะเพราะเขาใส่ผักนะ
อะไรอ่ะ
ผักไทยนะ
คุณจะทำอะไรอ่ะ
เอาเข้มข้นลดลงนะ
ฮะ
ใส่น้ำเพิ่มไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำจืด
เถียง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจะโกงไงรู้ว่าเขามีผักแล้วไง จะทำให้เขาจางซะแล้ว
ชิมจริง
ชิมแล้ว
พอ
เฮ้ยเอา
เห็นแล้ว
ยังไม่เต็ม กุ้งยังไม่สุก แต่ว่ารสชาติได้แล้วอ่า
Perfecto
คนที่ชิมของเขาด้วย ใช่เหรอ
เห็นปะล่ะมึงก็ไม่มั่นใจเหมือนแหละ
นิ่งเลย
อ่าอันนี้คือกินหน่อไม้ดองเขาออกมา เฮ้ยมีใบมะกรูดด้วยอ๋ออันนี้แกงส้มใต้อ่า
มีใส่ใบมะกรูดด้วย
ใส่ไม่ใส่อ่ะ
ตอนแรกก็ไม่มีแล้ว
ใส่ก็ได้นะจะใส่ปะไม่ใส่
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เอาจานมาเสิร์ฟเว้ยเสร็จแล้ว
พี่โน้ตเสร็จแล้วครับทุกคนครับ หลังจากโยนผงอะไรไม่รู้ว่าเก็บสัญญาณอะโยนลงไป ชูรสนานาชาติครับ เราจะได้ชิมใน ในชื่อ
ในเมนูแกงส้มชูรสไทย
โอ้ยไม่อร่อยก็รู้ไป
ไม่รู้รายการไหนชูวัตถุดิบแต่พี่รถชูรสครับผม ลองชนกันเลยไหม ว่าของใครเนี่ยจะเทพกว่ากัน ใครจะได้เป็นแกงส้มอันดับหนึ่งในร้านบ้านปูไข่ดองเอ้า ของพี่โน้ตเป็นไง
ก็แกงส้มไง
อ่า
แค่นี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดูเนื้อมันก่อนพี่กี้
ของเราเด่นยังไงอ่ะของเราเด่นไง
รสชาติที่นำออกมาเนี่ยมันมีความเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองอยู่ที่เราเราทำให้มันเผ็ดเพราะมันคือซีฟู้ดไอ้ texture ไข่เห็นมาไข่มันไม่สุกเนี่ยมันกิน
อ่า
เห็นมาไข่มันต้องไม่สุกนี่เพราะว่าน้ำแกงมันข้นเข้มใช่ปะเวลาเราเขาทำแกงคนคนคนโบราณเขาคิดอ่ะเอาแกงนี่คู่แกงนี่เพราะอะไรเพราะว่าความเผ็ดมันต้องตัดรสด้วยความมันเข้าใจหรือยังไอ้หนู ไอ้หนูว่าควรมันกินคนแรกเลยไอ้หนูอะ เอาหนูเอาลูกอะ หนูหนูมาหนูคนแรก
เอา
มาเลยมาเลย
เลย
ลองเลยลองเลย
นี่ให้หนูก่อนเลยเอา
ลองเลยลองเลยอันนี้ของพี่โนนะทุกคนนะ
เออ
แกงส้มปูไข่ดองนะครับผม
ปูไข่หน่อไม้ดองไอ้สัตว์ไม่ใช่ปูไข่ดอง
ปูไข่หน่อไม้ดองทุกคน
เออ
ลอง
เนี่ยพูดความจริงนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เออไปครับ
อยากกินจานนู้นน่ะ
ได้อ่ะลูกพี่ว่าไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่างอันนี้ของพี่โน้ต
อ่า
present เสร็จแล้ว
อ่า
เชฟนงฮะ
อ่าเชฟลงมาเชฟลงเอาบ้างเหมือนกันอ่ะ
เชฟนง ลองชิมของตัวเองแล้ว present เลยเชฟนง
เฮ้ยมีหยิบด้วยเหรอ เฮ้ยเหล้ากูไปไหนแก้ว
เปรี้ยวเค็มหวาน
พี่โกหกมันไม่เปรี้ยว
หอม
ทำไมรสชาติที่เปรี้ยวพี่โกหก มันไม่เปรี้ยว
อืม ได้อยู่
อย่าขัดดิ
แดดที่มันเนี่ย
ของแกเนี่ยมันเปรี้ยวทั้งอ่า
เปรี้ยวกูไม่เปรี้ยว
หน่อไม้ดอง
ทั้งมะขามเปียกหน่อไม้ดองแล้วก็มะนาวอ่า
มีน้ำมะนาวด้วยนะมะนาวด้วยนะ
เปรี้ยวหลายเปรี้ยวเลย
สามเปรี้ยวสี่เปรี้ยว อ่ะทุกคนลองชิมไหมลองชิมกันไหมฮะทุกคนนะ
เอาถ้วยมาเร็วถ้วยมา
ให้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 พี่เขาก่อนเลยให้ลูกพี่ก่อนเลย
เฮ้ยพี่มาชิมเลย
ลูกพี่ครับรบกวนให้เกียรติตัดสินหน่อยอันนี้ของเชฟโน้ตนะครับอันนี้ของเชฟโน้ตนะครับ
ไอ้ดอกมือ เออ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
นี่
คำเดียว
รสชาติแรกที่ได้กินที่ได้กินที่
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลย
ได้กินเลยคือ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ผมชื่อแกงส้ม
เนี่ย
เอาขนมชื่อแกงส้มอ่ะเอากินนี่ดิ
อ่ะ
เอากุ้งขวดนั้นเลยกุ้ง
ตอนแรกก็ตอนแรกใส่น้ำขามเปียกไปช้อนเดียว
ลูกพี่ครับ เพิ่มอีกช้อนผมเห็นแล้วก็น้ำมะนาวอีกสอง
ก็ไปช้อนหนึ่ง
แล้วก็หน่อไม้ดองด้วย
กับลูกกับตุกกับพี่เอกไว้กับพี่เอกด้วยกับพี่เอกคนละครึ่งไว้ เอาไปพี่เอกมา
ลูกพี่เขาตักเต็มช้อนกว่าของพี่นะ นี่ดูมั่นใจกว่านะดูมั่นใจกว่านะ
แล้วแต่ชอบอ่ะ เป็นไง จืด
หวาน
หวานผมเป็นคนระยองจริงๆครับ
ติดหวานอันนี้ติดหวานนะอันนี้ติดเปรี้ยว
อันนี้ติดเปรี้ยวแกงส้มมันต้องเปรี้ยวไอ้เหี้ย เอาลูกพี่ชิมย่างอันนี้เอาพี่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาเอาไปแม่งตัวแล้วนะ
ไปเลย
ไปเลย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 
เออไปเลย
เอ้ย
เออมันรู้เรื่องว่ากุ้งใหญ่กว่าจานไว้
ตายลูกทุ่งแบบพี่โหน่ง
มันต้องแบบนี้นะอร่อยพี่รสชาติดีดนตรีเพราะ
โอ้โหอยากได้ยาดองเลยอะ
ที่แดงอยู่ไม่ใช่ดองหรอป่ะไม่ดอง
ไปไงครับทุกพี่สองท่าน
ตัดสินไปเลย
เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน
ส่วนตัวส่วนตัวเลยตัดสินเลย
ตัดสินเลย
เชฟโน้ตเขาอยากได้แบบตัดสิน
เอามาเอามาผสมกันได้พี่
ไม่เว้ย
ได้ไหม
มึงอย่ามามาก้ำกึ่งมึงตัดสินไปเลย
เชฟโน้ตครับ
เออ
หนึ่งคะแนน
เพราะเพราะแกงส้มต้องออกเปรี้ยว
หนึ่งคะแนนลูกพี่ครับ
เชฟโน้ตครับ
นี่ สองคะแนนสองคะแนน
น้อง
อ่ะยอง
มึงมาเลย
ไอ้ของพี่โหน่งนะของพี่โหน่งนะ
เออเอาเอาเอาน้ำเอาน้ำต้นน้ำมาต้นน้ำมา
ตุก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 น้ำก่อนนะ
ต้นน้ำก่อนนะ
เหมือนเหมือนกินขนมจีนน้ำยา
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไม่เหี้ย
หวานหวานหวานมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะลองพี่โนนะ
เออผมพูดเปรี้ยวแล้วเขาบอกเปรี้ยวไอ้สัสไอ้บอกเปรี้ยวแปลก
อืม
เปรี้ยวตัด
เปรี้ยวเปรี้ยวตัดเลย
เออเลยนะ
บอกผสมผสมกันได้ไหมสองอันนี้
เนี่ยอร่อยอ่ะเนี่ยเปรี้ยวเค็มกินนะมึงกินอย่างนี้มึงกินนี่หลังนี่นี่เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวแต่เปรี้ยวเปรี้ยวปลา
เออของพี่โหน่งหวานเค็ม
นี่เปรี้ยวเค็ม
อันนี้เปรี้ยว ไม่ไม่เค็มด้วยเปรี้ยว
เปรี้ยวโดดเลย
เปรี้ยวเลยเปรี้ยว
ไอ้ไหน
เปรี้ยวเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยของเขาสามรส
เปรี้ยวเลย ครับรส
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว เอาไปสามเปรี้ยว
มึงเลือกอะไรมึงเลือกใคร
อร่อยไหมอร่อยไหม
มึงเลือกก่อน
ผมผมว่าคนละแบบ
มึงต้องเลือก
มวยหลอกพี่โหน่ง
ไอ้แต่นี่มาทรงแบบ
พี่โหน่งพี่โหน่ง
อ้าวไอ้เหี้ย
แต่ว่าผมไม่กินเปรี้ยวผมเลยเอาของพี่โหน่ง
อ้าว อ้าวสอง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 
ไอ้บังมา ไม่เป็นไรเยี่ยมไอ้บังเลยบังมา
พี่บังให้พี่โหน่ง
มึงไม่ได้บัง
ไอ้ตัวนี้มันบุรุษเบาหวานอยู่แล้ว
ต้องมึงหวานเหรอไป
ได้หมดเลย
เพราะกูกินนู้นก่อนกูจะเปรี้ยวมากกูก่อนดีกว่าจะเปรี้ยวน้อยกว่า มึงตักนี่น้ำไปนี่ปูเนี่ยมึงแดกไปในปูเนี่ยเออเนื้อปูไข่ปูแดกไปแดกไป
เตรียมมาแม่ กาวิทอนตบนะกาวิทอนตบได้เลย
ใช่
โอ้ยรอไข่ปู
หลังๆเนี่ยมึงมึงอยู่ในในโหมดใหม่อ่ะไปทาง
โอ้โหไข่ปู
คำใหญ่ด้วย
แดกเกินเจ้าภาพไปเลยอะ
เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงครับรสชาติแรกเลยเด่นๆเลย
เปรี้ยว อีกรอบนึงโอ้โหเปรี้ยว
ปึ๊บ
อ๋อมีต
เปรี้ยวยังมี
อ่าเบื่อลิ้นเพี้ยนอีกทีนึง
เอาข้างล่าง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 เพิ่มความเปรี้ยวข้างล่างหน่อยเอาข้างล่างหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ำวันนี้สามช้อนแล้วนะ
มึงออกไหนหิวอะบ้าง
ยังยังอ๋อ
กระเพาะหมดแล้ว เอาข้าวไหมแบบ
เขาบอกว่าสามเปรี้ยวมันสามช้อนไง
เฮ้ยมึงไม่เราบอกว่ารสชาติกูไม่มีเผ็ดมีที่อะไรไม่พูดเลยเหรอมึงมาทางเดียวกันนี้ไม่ได้
มีเป็นนิดๆแต่เปรี้ยวมันกลบไง
น้ำมีกันจุด
เผ็ดแค่ไหนเผ็ดแค่ไหนเผ็ดแค่ไหนแล้วเปรี้ยวเปรี้ยว เอาไม่โดนเอาไม่โดน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยัง
ตกใจใส่ด้วยสัส มึงจะตัดไปเลย หรืออะไรหรืออะไร อะไร
ก็หวานแต่ว่าพอดีกับผมนะผมชอบหวาน
ตัดสินเลยไหมตัดสินเลยนะ ตัดสินเลยนะ
อันเรื่องไหน
ตัดสินเลยนะพี่บังบวชอะไรครับ
อย่างนี้
มึงแม่งโกงไอ้สัส
สรุปสรุปจริงๆอร่อยทั้งคู่อร่อยทั้งคู่ของพี่โหน่งเนี่ยจะรสชาติแบบแกงส้มแบบคุณกินกับข้าว
ภาคกลางภาคกลาง
เออคุณกินกับข้าวอ่ะ แล้วเนี้ยอันเนี้ยถ้าอยู่พวกร้านแบบสวนอาหารหรือร้านข้าวแกงอันนี้คืออร่อยจัดเลย
ถ้าใส่ชะอมน่าจะอร่อยกว่านี้
นี่จัด กินกับข้าวไข่ชะอมนะ
กินกับชะอมใส่ชะอมนะ
ไข่ชะอมนะอันเนี้ยอร่อยของพี่โน้ตเนี่ยจะสไตล์แบบอันนี้ เรียกว่าเข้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 ามาในเหลานิดนึงเออเข้ามาในร้านอาหารนิดนึงอันนี้ รสชาติจะเปรี้ยวหน่อไม้ดองนะผมแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยอันนี้คือแกงส้มไทยนะ
มึงแม่งเหี้ย
แกงส้มไทยนะอร่อยป่ะอร่อยป่ะพี่อร่อยป่ะ
อร่อยทั้งคู่เลย
เห็นป่ะแกงส้มไทยเราคนไทยเรากินแม่งตั้งแต่บรรพบุรุษ
มึงพูดดีตลอดเลยแต่ดีเข้าตัวชั่วเข้ากูตอนนี้
เอาจริงๆมันอร่อย
ดีเข้าตัวชั่วเข้ากูที่ทำอยู่ตัวเหรอ
วันนี้ขอบคุณพี่โหน่งโชว์กับโน้ตชั่วครับผม
ไอ้สุดเลย